โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
ผมไม่เคยคิดมาก่อน คือ เขาโอนเงินให้ทีละ 5,000 ทีละ 10,000 ซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่ 30,000 40,000 โอนปั๊บ ลับหลังนินทาปุ๊บเนี่ย ผมไม่เคยเจอคนแบบนี้ ผมไม่เคยเจอคนที่ คือ รู้ว่าคุณมีเงิน แล้วคุณก็ซื้อของเขา แล้วเขาก็รู้ว่ามึงอะโง่ เขาจะมองสาวพนมเป็นคนโง่ อันนี้ การันตีได้จากบักไหล เขาบอกว่าสาวผมทองน่ะไม่เต็ม เขาบอกว่าไม่เต็ม ไม่เต็มคือโง่ คือโง่คือปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ ประมาณนั้น ประมาณนั้น อันนี้ผู้หญิงคนหนึ่งเคยเล่าให้ไอ้แหลฟังว่าสาวผมทองคือมันโง่ มันโง่แล้วมันปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ แต่เขายอมอย่างหนึ่งคือมันมีเงิน มันมีเงิน ผมก็เลยว่าเอ้า คือ แล้วไปคุยกับเขาทำไม คุยทุกวัน มีอะไรก็คุยเพราะว่าเขามีเงิน แต่มันโง่ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าได้ยินผู้หญิงคนหนึ่งเขาเล่าให้ผมฟัง คุณรู้ไหมว่า ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะ มองสาวผมทองแค่เป็นเหยื่อ มองสาวผมทองแค่เป็นเหยื่อ รู้ว่าเขามีเงินแต่จะต้องถลุง คุณรู้ไหมว่าเขาอะ สาวผมทองนี่คบกับ ผู้หญิงคนหนึ่งมานานแค่ไหนแล้ว คุณลองคิดดูสิ แล้วรู้ว่าเขามีเงิน ไม่ได้รักเขา ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นพี่ ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ใจดี ไม่คิดว่าเขาเป็นพี่สาวที่แสนดีโน่นนี่ แต่ว่าเวลาคุยกัน โอ้โห สนิทชิดเชื้อ แต่ลับหลังแม่งกูจะโกยอย่างเดียว คนแบบนี้ก็มีเนาะ แต่ถามว่าถ้าเราไปพูด เราเคยพูดแบบนี้ไว้นานแล้ว ไอ้แหละเคยพูดตรงนี้ไว้นานแล้ว แต่ว่า ดูดิ ด้วยความรักของสาวผมทองดูดิ มึง โอ้โห รับไม่ได้ไง รับไม่ได้ที่ไอ้แหละเอามาพูดไง ทีนี้เจอกับตัวเองใช่ไหมล่ะ เจอกับตัวเอง ผมถึงบอกว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นครับ ถึงวันหนึ่งผมเชื่อว่าสาวผมทองก็ต้องเข้าใจผม ว่าเราเจอมันอย่างนี้จริงๆ เราเจอมันอย่างนี้จริงๆผมจะบอกให้ เขาเป็นคนอย่างนั้น เขามองเงิน เขาไม่ได้มองความรู้สึก เขามองตัวเงินเป็นหลัก เขาไม่ได้มองความรู้สึกของคุณ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณไม่มีตังค์เขาก็มองแค่คุณเป็นเศษขยะ จริงๆ มันเป็นอย่างนั้น นี่ก็เริ่มต้นปากคุณนะ มันสิแตก สิแตกลิปสติกกูเกือบซวยแล้วอะไรล่ะซวยเรื่องอะไรเกือบเขาฟ้องเราเหรอ อ๋อ ตอนนั้นเขาก็จะยุให้สาวผมทองฟ้องให้ไอ้นั่นแหละ แต่มันก็เกินไปนะ ถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงที่อะไรรับฟังมานะ มัน โอ้ หนักเนาะ อันนี้พูดตรงๆนะ ผมเล่ามาเนี่ยผมคุยอยู่ในไลฟ์สดในแค่ครึ่งหนึ่งนะ คุณลองคิดดูสิ มีแขก เอาง่ายๆนะ ไม่ต้องคิดว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ใจดี ไม่ต้องคิดว่าเขาเป็นคนที่มีเงิน แต่เขาเป็นแขก แขกที่ไปขอพักที่บ้านสักวันหนึ่งสองวัน แค่นั้นเอง คุณคิดแค่นั้นน่ะ แต่ว่าใครบางคนเอาเรื่องของแขกที่ไปขอพักอยู่ที่บ้านมาเล่าอยู่ในโซเชียลแบบโอ้ยเอากันผีผ้าห่มขนมมัดขนมต้มเหี้ยคือเกินไปแล้ว แล้วเขาเป็นผู้ใหญ่ใจดี support ผมเชื่อว่าสาวผมทองนี่ support แม่งเจ้าใหญ่สุดแล้ว เจ้าใหญ่สุดแล้วที่เขา support คุณ จริงๆ คือเขาให้ใจนะ เขาให้ใจโคตรๆเลย ผมเชื่อว่าเขาให้ใจโคตรๆอ่ะ มึงเกลียดใครกูก็เกลียดด้วย มึงเกลียดอะไรกูก็เกลียดด้วย ประมาณนั้น คือกูไม่เคยวอกแวกเลย กูให้ใจมึงอย่างเดียว กูให้ใจมึงอย่างเดียว จริงๆ ผมถามหน่อยดิ อันนี้ในสิ่งที่มันแตกต่าง ในสิ่งที่มันแตกต่างเป็นอย่างมากเลยนะ ผมถามว่าพ่อเพจและแม่เอกเคยมาแชร์ FC ตัวเองไหม ไม่มีนะ พ่อเพจและแม่เอกเคยมาแชร์ FC ผู้ใหญ่ใจดีของตัวเองไหม ไม่มี เขาถึงมีผู้ใหญ่ใจดีที่ support เขาอยู่ตลอด พ่อเอกและแม่นางเอกนะ เขาไม่เคยมาเยาะเย้ยถากถางโอ้โหแม่ง ระยำขนาดนี้นะ โอ้ผมใช้คำว่าระยำตำบอลจริงๆนะ ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงก็ไม่ควรเอามาพูด ผมบอกตรงว่ามันระยำจริงๆนะ คือ FC ผู้ใหญ่ใจดีเขาจะคบกับใครจะมีกิ๊กมีเกิ๊กมีกั๊กอะไรกัน ไปเสือกอะไรกับเรื่องของเขา กูถามหน่อยดิแล้วมึงเอามาพูดทำไม เอาเรื่องของสาวผมทองมาพูดทำไมเล่นผีผ้าห่มกันมานั่นมานี่กัน ถ้าเป็นกูนะกูไม่พูดเลยนะ มึงไปเสือกทำไม ก็เหมือนกัน ไอ้ไหลก็ไม่เคยเสือกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนหนึ่งมึงจะมีผู้บ่าวใหม่ชื่ออะไรอย่างนั้นอย่างนี้ทำงานกูไม่เสือก เพราะอะไรเรื่องของมึง เรื่องของมึง ถูกต้องไหมครับ แต่นี่คือ เป็นผู้ใหญ่ใจดี support เงินเยอะสุด หมายความว่าคือเขารักมาก support คนคนหนึ่งให้เงินอยู่ด้วยกันมากี่ปี ไม่ใช่แค่เงินมันให้ด้วยความรักอ่ะ นี่แหละให้ด้วยมือเหยียบด้วยส้นตีนไง แล้วผมถามนะ คือ ดูเขาสิดูเราสิคำนี้มันยังใช้ได้อยู่นะครับ